ก็สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับช่อง โป๊ย’เซียน Channel นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับแบ่งปันสายเลือด ดำมุกทองนะครับหรือว่า Black Copper Star สำหรับท่านที่ สนใจนะฮะสนใจตัวไม่ลอกเอาไปลุ้นกันหรือว่าจะเอาไปทำกันนะครับการันตีสายเลือดแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไอ้พวกไม่ลอกสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองทำปลาสายดำแต่ยังไม่อยากจะซื้อราคาตึงๆนะครับวันนี้ราคาก็ผมตั้งราคาก็ไม่แรงนะฮะหลักร้อยแต่ผมการันตีถึง สายเลือดแล้วก็คุณภาพนะครับรับประกันว่ารุ่นลูกออกมาก็ มีลอกแน่นอนอาจจะน้อยกว่าการที่เราเอาตัวลอกไปทำนิดนึงนะครับแต่ก็รับรองว่าได้ขายลูกปลาแน่นอนนะครับมีตัวลอกออกมาสวยๆหลายตัวเลยแน่นอนนะครับเผลอๆลอกตั้งแต่พ่อแม่มันไปถึงนะฮะเพราะว่าพวกนี้อายุปลามันยังน้อยอยู่นะครับดำมุกทองเนี่ยปลาสายสีไหลออกเนี่ยมันสามารถลอกได้จนถึงอายุหกเดือนนะฮะแต่อันนี้ในคลิปที่ผมมาแบ่งกันเนี่ยอายุปลามันแค่สี่เดือนเองนะครับนั่นหมายความว่ามันยังมีโอกาสลอกอีกเยอะนะครับซึ่งของผมเนี่ยก็ยังมีลอกต่อเนื่องนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งคือไอ้พวกที่มันแบบ มันลอกทีหลังเนี่ยนะฮะมันได้ผ่านการหมักหมมมุกอย่างเต็มที่นะครับเวลามันลอกออกมาแล้วเนี่ยไอ้พวกลอกหลังเนี่ยมันจะโหดกว่าพวกที่มันลอกก่อนนะครับมันจะโหดกว่านะฮะแต่ในแต่ยังไงมันก็ลอกนะฮะเพื่อนๆเอาไปทำเนี่ยรุ่นลูกยังไงมันก็ลอกผมรับประกันว่ามันก็ลอกมันลอกแน่นอนนะครับเพราะว่าปลาสายนี้ลอกดีมากนะครับสายเลือดนี้ลอกดีมากอีกอย่างทรงมันสวยทรงใหญ่หางเด้งชายน้ำคมนะฮะสำหรับท่านที่ ติดต่อมาสั่งซื้อตัวที่ไม่ลอกเดี๋ยวผมจะคัดไปให้นะครับคัดเน้นทรงเน้นเครื่องเน้นชายน้ำเน้นหางไปให้นะฮะแต่ขอบอกก่อนนะครับว่าตัวเมียอาจจะมีที่ชายน้ำแหว่งไปบ้างนะครับเพราะว่าปลาผมเอามาจากบ่อรวมนะครับตัวเมียเนี่ยผมไม่จับขึ้นฟอร์มไว้นะฮะเอามาจากบ่อรวมเดี๋ยวผมจะคัดที่มัน โอเคที่สุดนะครับคัดไปให้เพื่อนๆก็เอาไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องขุนกันนานนะครับนะครับคัดทรงคัด ขนาดคัดไซส์ไปให้นะครับเอาไปแล้วก็พักสักนิดนึงนะฮะแล้วก็รัดได้เลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันนะครับ ผม มีโควต้าให้แค่แปดคู่นะฮะเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกไปคือไอ้ปลาสายดำสายเนี้ยนะครับโอกาสลอกมันยังมีอีกเยอะอีกอย่างนึงไงพวกที่มันลอกหลังเนี่ยมันก็จะสวยนะครับมันก็จะสวยมุกมันก็จะดีผมเองก็ต้องเก็บไว้ลุ้นเองบ้างนะครับในบางส่วนโอเคนะครับใครสนใจก็ ทักไลน์ ไอ ดี ที่มุมบนขวามือมานะครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ทางช่อง โป๊ย’เซียน Channel ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคอนเทนต์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะฮะสวัสดีครับ